สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง CommentXD นะครับ วันนี้เราจะพาไปส่องคอมเมนต์ชาวต่างชาติที่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บข้อเท้าพลิกบวม และการถูกปะทะครั้งเกมของเนย์มาร์หลังจากบราซิลชนะเซอร์เบียไป สอง ประตูต่อศูนย์และคาดการณ์ว่าเนย์มาร์จะไม่สามารถลงช่วยทีมชาติบราซิลได้อย่างน้อย สอง นัด ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาแล้ว สอง นัดนะครับบราซิลเข้ารอบ สิบหก ทีมได้โดยเป็นแชมป์กลุ่มนะครับผมสำหรับวันนี้เราไปอ่านคอมเมนต์กันเลยโดยคอมเมนต์ที่หนึ่ง คุณไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวกับฟุตบอล การเคลื่อนไหวส่วนใหญ่เนย์มาร์ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่าเขามักดึงดูดผู้เล่นตัวจริงของฝ่ายตรงข้าม คอมเมนต์ต่อมานะครับ เนย์มาร์เพิ่งล้มลงหลังจากที่เขาถูกเปลี่ยนตัว การฟาวล์สิ้นสุดลง อันนี้เขาน่าจะหมายถึงพอเนย์มาร์ถูกเปลี่ยนตัวก็ไม่ได้ล้มกลางสนามอีกแล้วนะ เหมือนจะพูดประชดประชันนิดหน่อย คอมเมนต์ต่อมานะครับ อย่างน้อยเราก็ได้รับการยืนยันว่าบราซิลได้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เรียบร้อย คอมเมนต์ต่อมาบางครั้งเขาเรียกการบาดเจ็บสำหรับตัวเขาเอง แทนที่เขาจะปล่อยให้บอลเพื่อนร่วมงานก่อนเวลา เขามักจะทำให้คู่แข่งอับอาย และไม่ใช่ผู้เล่นทุกคนที่จะยอมรับเรื่องนั้น เราหวังว่าคุณจะฟื้นฟูตัวได้อย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันรู้ว่าเนย์มาร์ต้องการชนะการแข่งขันเพื่อประเทศที่เขารัก แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ควรใส่ใจในตัวเอง เขาควรปล่อยบอลและเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อรับบอลเพื่อดำเนินการต่อไป เพื่อป้องกันตัวเองจากการเข้าปะทะ ขอให้เขาฟื้นตัวอย่างเร็วไว คอมเมนต์ต่อมา ขอให้ฟื้นตัวไวๆ คอมเมนต์ต่อมา ไม่ดี หายเร็วๆนะ ไม่มีผู้เล่นคนใดควรได้รับสิ่งนี้ในทัวร์นาเมนต์นี้ ไม่มี คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้เขาหายไวๆ บราซิลจะคิดถึงเขาจริงๆ เพราะเขาคือผู้เล่นที่โดดเด่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาควรหยุดแสดงทักษะที่ไม่จำเป็นในพื้นที่กองกลาง คอมเมนต์ต่อมานะครับ จะเกิดอะไรขึ้นหากบราซิลแพ้สองเกมถัดมาและไม่ได้เข้ารอบ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอให้หายไวๆนะเนย์มาร์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาถูกไฮยีน่าตามล่าหลายครั้ง อันนี้เหมือนจะเป็นการเปรียบเปรยนะครับว่าเนย์มาร์ได้บอลบ่อยแล้วทุกคนเกมรับของฝั่งตรงข้ามจะเข้ามาหาเนย์มาร์ซึ่งเป็นเหยื่อผู้น่าสงสารประมาณนั้นนะ คอมเมนต์ต่อมาหายเร็วๆนะเนย์มาร์การแข่งขันของบราซิลโดยที่ไม่มีคุณรู้สึกซีด กลับมาแข็งแรงขึ้นและแสดงให้พวกเราเห็นสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ วามอส บราซิล คอมเมนต์ต่อมา โอกาสชนะบอลทองคำหรือรองเท้าบูทของเขาจะน้อยลง คอมเมนต์ต่อมา บราซิลยังมีกราบี้ เชซุส พวกเขาน่าจะผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้ คอมเมนต์ต่อมา การแข่งขันมักอยู่ที่นั่น แต่แฟนๆ ฟุตบอลจะไม่พร้อมที่จะได้ยินข่าวนี้ คอมเมนต์ต่อมา บราซิลต้องการเขาคว้าแชมป์บอลโลกหายเร็วๆ คอมเมนต์ต่อมา เนย์มาร์เป็นผู้เล่นที่มีทักษะที่น่าทึ่งจริงๆ ซึ่งไม่มีวันไม่มีในผู้อื่น คอมเมนต์ต่อมา หากไม่มีเขาบราซิลอาจจะต่อกรสวิตเซอร์แลนด์ แม้ว่าพวกเขาจะมีผู้เล่นอิสระที่มีทักษะเพียงพอ จะฟุตบอลโลกกี่ครั้งนะครับ เนย์มาร์ก็จะได้รับอาการบาดเจ็บหนักๆตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ สองพันสิบ สองพันสิบสี่ สองพันสิบแปด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนสกัดแรงๆ จนกระดูกหลังหัก ข้อเท้าพลิกบวม ขาหัก อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ค่อนข้างจะสงสารเนย์มาร์นะครับ เพราะว่าหลายๆแชมป์ในอาชีพการค้าแข้งของเขาก็ได้มาเกือบหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ฟุตบอลโลกที่เขาน่าจะอยากได้ที่สุดในชีวิตนะ เพราะว่ามัน สี่ ปีมีครั้งหนึ่ง ก็อวยพรให้เนย์มาร์กลับมาลงสนามซ้อมได้หายเร็ววันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กัปตันทีมชาติบราซิลคนนี้ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวต่างชาติ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ